ดูแลเต้านม ดูแลเต้านมเนี่ยต้องบอกว่าการดูแลเต้านมคือถ้าเรา ดูแลไม่ถูกหรือว่าไม่ถูกวิธีเวลาตั้งครรภ์เนี่ยปัญหาที่เกิดค่ะหัวนมลานนมจะแห้งบางคนก็คือจะไปแคะแกะเกาเอาสบู่ไปถูเวลาที่เราตั้งครรภ์ตรงลานนมมันจะมีต่อมไขมันต่อมไขมันเนี้ยมันจะผลิตไขมันขึ้นมาปกคลุมหัวนมลานนมทำให้บางทีบางคนเห็นเป็นสะเก็ดหรือไข่ขาวๆนะคะ แล้วก็ไปแคะนะคะทำให้เกิดบาดแผลหรือว่าเกิดแห้งเราไปถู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 อย่างเงี้ยค่ะเราบอกว่าห้ามทำใดๆทั้งสิ้นปล่อยมันเดี๋ยวมันก็หลุดตามธรรมชาตินะคะถ้าจะเช็ดให้ใช้เป็นแบบ น้ำมันมะกอกหรือ baby oil ค่ะชุบสำลีเช็ดให้มันแบบหลุดแบบนุ่มนวลนะคะ การดูแลเต้านมเรื่องของการใส่เสื้อชั้นใน เวลาตั้งครรภ์เต้านมเราจะเริ่มขยายนะคะเต้านมเราขยายการใส่เสื้อในที่รัดแน่นเกินไป ก็จะส่งผลต่อการกดทับท่อน้ำนมนะคะ เราต้องใส่เสื้อในที่เป็นแบบ sport bra แล้วพร้อมที่จะขยายหรือเราควรมีการปรับไซส์ค่ะดังนั้นก็ไม่ต้องซื้อเสื้อชั้นในเยอะนะช่วงท้องเล็กๆก็ซื้อแค่ใส่ พอดีตัว พอท้องใหญ่ขึ้นนะคะเราก็เริ่มขยับไซส์เรื่อยๆหรือใช้ที่มันขยับไซส์ได้นะคะก็จะดีกว่านะคะถ้าไม่ใส่เสื้อในหรือเสื้อชั้นในมันหลวมเกินไปนี่เต้านมก็จะหย่อนยาน